สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์สิทธิ์ ศรีสุระ เลขที่26ครับ ผมจะมาอธิบายเกมและกีฬาประเภทกระโดดเชือกครับ
กระโดดเชือกเป็นกีฬาพื้นเมืองที่เล่นสืบเนื่องกันมาตั้งแต่โบราณ เป็นกีฬาที่เล่นกันโดยทั่วไปแทบทุกจังหวัดในภาคกลางสมัยก่อน เช่น กรุงเทพ ธนบุรี นครปฐม นนทบุรี และยังเป็นที่นิยมเล่นกันอย่างแพร่หลายในภาคต่างๆด้วย ในสมัยก่อนชาวบ้านในภาคกลางนิยมเล่นกระโดดเชือกแข่งขันกันในงานนักขัตฤกษ์และงานรื่นเริงต่างๆ นอกจากนี้ยังนิยมเล่นกันเป็นการออกกำลังกายในเวลาว่างอีกด้วย ในสมัยโบราณกีฬากระโดดเชือกมีการเล่นอยู่สองวิธี คือกระโดดเชือกเดี่ยวและกระโดดเชือกหมู่ ในปัจจุบันมีการเล่นกระโดดเชือกพลิกแพลงท่าต่างๆ และวิธีกระโดดเชือกหลากหลายเพิ่มขึ้น แต่ยังไม่เป็นที่แพร่หลายนัก นอกจากหลักฐานพบว่ามีการแข่งขันวิ่งกระโดดเชือกเดี่ยวเป็นระยะทาง 400 เมตร ในการแข่งขันกีฬาของกระทรวงธรรมการใน พ.ศ. 2472 และมีการแข่งขันวิ่งกระโดดเชือกหมู่ หมู่ละ 5 คน ให้เป็นคนถือ 2 คน กระโดด 3 คน โดยใช้เชือกยาว 6 เมตร นับครั้งกระโดดเป็นเกณฑ์ ผู้เล่น เล่นได้ทั้งเพศชายและหญิง ทั้งผู้ใหญ่และเด็ก เล่นได้ตั้งแต่จำนวน 2 คนขึ้นไป อุปกรณ์การเล่น 1 กระโดดเชือกเดี่ยว อุปกรณ์ที่ใช้คือเชือกขนาดโตเท่าปลายนิ้วก้อย และยาวประมาณ 2 เมตรเศษ จำนวนแต่จะตกลงกัน 2 กระโดดเชือกหมู่ อุปกรณ์ที่ใช้คือ เชือกขนาดโตเท่านิ้วชี้ ยาวประมาณ 8-10 เมตร จำนวน 1 เส้น สถานที่เล่น บริเวณลานกว้างทั่วไป เช่น ลานบ้าน ลานวัด เป็นต้น ไม่มีกำหนดขอบเขตสนามเล่นจะเป็นรูปแบบเช่นใด มีที่ว่างพอเล่นเป็นใช้ได้ วิธีเล่น กระโดดเชือกเดี่ยว ผู้เล่นแต่ละคนผลัดกันกระโดดเชือก โดยผู้เล่นถือปลายเชือกไว้ข้างละมือ งอศอกเล็กน้อย ให้กางเชือกห้อยอยู่ข้างหลัง แล้วแกว่งเชือกให้ข้ามศีรษะจากหลังมาหน้า เมื่อกางเชือกตบกระทบพื้น ให้กระโดดขึ้นเพื่อให้เชือกลอดใต้เท้าไปด้านหลัง แล้วเหวี่ยงข้ามศีรษะตามแรงเหวี่ยงของเชือกมาด้านหน้าใหม่ ทำเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ 2 ผู้เล่นคนใดกระโดดเชือกได้จำนวนครั้งมากที่สุด โดยเชือกไม่ติดจนเป็นผู้ ชนะ หรืออาจตกลงกันว่าภายในเวลาที่กำหนด ผู้เล่นคนใดกระโดดได้จำนวนเยอะที่สุดคือผู้ชนะ กติกา 1. กติกากระโดดเชือกเดี่ยว ถ้ากระโดดเชือกติดเมื่อใดถือว่าตาย 2. กติกากระโดดเชือกหมู่ ผู้เล่นคนใดหรือฝ่ายใดกระโดดติดจะถือว่าแพ้และหมดสิทธิ์ในการเล่น ต้องเปลี่ยนเป็นฝ่ายแกว่งบ้าง 3. ให้ผู้เล่นตัดสินกันเอง ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ